ตา
ยายจะกลับมาแล้ว ผมซื้อข้าวมา มากินข้าวกัน
ไผ่ มึงไปตามตามมากินข้าวไป
เดี๋ยวตาก็มา ยายกินเถอะ
กูน่ะกินของกูอยู่แล้ว แต่ตามึงอะไม่ได้กลับบ้านแต่เมื่อคืนแล้วกูไม่อยากนอนคนเดียว ตา
ยาย มานั่งมองใครตรงนี้
กูนั่งรอตามึงสิ ตามึงไม่กลับตั้งแต่เมื่อคืนนี่แล้ว
ทูจ้าปลาทูปลาทูจ้าปลาทูปลาทูปลาทูเกรดเอนะจ๊ะปลาทู อ้าวไผ่เป็นไงมายังไงมาถึงตลาดน้ำเลย
สวัสดีครับ
อ้าวแล้วยายเป็นไงบ้าง
ยายก็ปกติดีครับ
อ๋อสบายดีนะอ้าวเดี๋ยวไปเดี๋ยว ป้าฝากของมาให้ยายทานหน่อย
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ฝากคิดถึงยายด้วยนะ
ยายไปกลับมาแล้ว ยาย ยายไปกลับมาแล้ว ยาย ยายอยู่ไหน ยาย ยายอยู่ไหนยาย ยาย ยาย ยายอยู่ไหน ยาย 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 ยายอยู่ไหน ยาย ยายมาทำอะไรตรงนี้
ตาอยู่ไหน ตาอยู่ไหนไป ตาอยู่ไหนตายังอยู่ใช่ไหมตา
ยาย
ตาอยู่ไหน
ตาไม่อยู่กับเราแล้วยาย
ตาอยู่กับฉันก่อน
พี่ขอโทษ พี่ขอโทษ ยายอย่าทำอย่างนี้อีกนะ ให้ยายอยู่คนเดียว ไม่อยากให้ยายมีอีกแล้ว ขอโทษ กลับมาก่อนนะยาย ยายอันนี้ไปนอนด้วยนะ
อืม วันนี้อยากนอนกับยายเฉยเลยเอ้า
ยายจะได้ไม่เหงาไงไปนอนเป็นเพื่อน
อืม
นอนนะยาย
ขอโทษนะไป ยายคงทำให้เองลำบากน่าดูเลยสิ
ไม่เป็นไรหรอกยาย ยายไผ่ไปเรียนแล้วนะ
เออ ตา ตาไม่ต้องห่วงแล้วนะ ไอ้ไผ่ดูแลฉันดีมาก ตาสบายใจได้ เดี๋ยวยังไงฉันจะตามไปนะตา
ใครจะให้ยายตามตาไปล่ะ ยายยังอยู่กับไผ่ไปอีกเลยร้อยปีเลย
เหลือเอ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 ออยู่เป็นร้อยร้อยปี
ใจมันช้าช้าเธอหายไปไม่ทันลา แล้วฉันจะเดินต่อไป ยังไง ต่อแต่นี้ได้เพียงทำใจ แต่จะคิดถึงเธอทุกวันตลอดไป ยังนอนร้องไห้คนเดียวทุกคืนที่มองภาพถ่าย